พวกทูตพวกรัฐบาลต่างประเทศ
อือฮึอือฮึ อืม
พวกนักลงทุนต่างชาติหอการค้า นายธนาคารต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไปบรีฟกันบ่อยๆนะครับ
เออ
ยังประเมินกันอยู่เลยไม่ใช่แค่เราพูดเดี๋ยวฟังเขาต่างชาติก็คิดเหมือนเราว่า
ครับ
คุณอนุทินเนี่ยเสือติดปีก
อืม
จะยิ่งมายิ่งแข็งจะยิ่งมายิ่งโต
ตอนแรก ตอนแรกข้อวิเคราะห์คือแบบนี้
ข้อวิเคราะห์อย่างนี้แล้วก็
เออ
ดูเหมือนกับมีความได้เปรียบในทุกทางทั้งเรื่องของการดึงสมาชิกหรือดึงสสมาได้จากพรรคอื่น
ครับ อืม อือฮึ
เราไม่หยุดคือไม่แคร์เงื่อนไขใน MOA แล้วที่บอกว่า MOA ห้าม
อือฮึ อือฮึ
เพิ่มความเข้มแข็งไม่แคร์
อืม
แล้วทำแบบ โฉงฉางเลยรับมาคุณอนุทินไปใส่เสื้อแจ็คเก็ตให้เองอะไรเองใช่ไหมฮะแล้วก็
ครับ อาอา
มีความมั่นอกมั่นใจในการเลือกตั้งครั้งถัดไปอย่างมาก
ครับ
เรื่องคะแนนนิยมจากความขัดแย้งไทยกัมพูชาก็ดูจะมาได้ดี
อืม
นะครับ มันก็ดูไปได้ดีแต่กลายเป็นสะดุดขาตัวเอง
ครับ
ทั้งใน2ประเด็นคือประเด็นที่เป็นจุดเสริมของตัวเองก็คือ
อืม
การวิจารณ์รัฐบาลแพทองธารก่อนหน้านี้ว่าไม่จริงจัง
ครับ
ในการปราบสแกมเมอร์ตอนนี้ก็กลับมาเป็นบูมเมอแรงย้อนใส่ตัวเองเรื่องการปั่นกระแสชาตินิยมตอนนี้ชาตินิยมก็กลายมาเป็นเงื่อนไขที่
อา
discredit ตัวรัฐบาลคุณอนุทินเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ โอ้
จากคนที่เคยเป็นฐานเสียงหรือเคยเป็นมิตรเคยเป็นคนที่เคยเชียร์ภูมิใจไทยตอนนี้กลายเป็นไม่ไว้ใจภูมิใจไทยและคุณอนุทิน
ครับ โอ้ โอ้
เนี่ย มันพลิกเดือนเดียวแค่เดือนเดียวเนี่ยฮะ
ครับ เออๆ เก่งชวนคุณสุนัยคุยต่อนะคือมันพลิกไม่ใช่แค่เรื่องของสแกมเมอร์นะครับคุณผู้ชมคือพลิกในเรื่องของกระแสความเป็นชาตินิยมนะครั้งหนึ่งนะครับแรงหนุนนี้นะครับถล่มรัฐบาลแพทองธาร ถล่มรัฐบาลเพื่อไทยเละเทะราบคาบนะผมใช้คำนี้เลยนะทำให้นายกที่มาจากสภาหลุดออกจากตำแหน่งไปได้เปลี่ยนมาเป็นคุณอนุทินนะครับคุณอนุทินขี่กระแสนี้เข้ามาวันนี้วินาทีนี้ถูกกระแสนี้ขี่กลับถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
คือกลายเป็นว่ากระแสที่เคยใช้ในการ discredit รัฐบาลเพื่อไทยโดยเฉพาะนายกแพทองธาร
ครับ
จนถึงวันนี้ยังไม่หายเมาหมัดอ่ะ
อืม <chuckles>
ยังไม่มีความหวังว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับมาได้ยังไงดูไม่ออกเลย
อา อา
ว่าจะกลับมาเป็นพรรคอย่างน้อยอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งคงไม่ต้องหวังอ่ะแต่อย่างน้อย
ครับ
เป็นอันดับสองให้เท่ากับการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ย
อืม
มันยังยากเลยเนี่ยนะครับแล้วแถมตอนนี้ยังหาหัวหาผู้นำใหม่ยังไม่ได้เลยเนี่ยนะ
อือฮึ ครับ
เพื่อไทยเมาหมัดไปเลยเนี่ย
อืม
จากกระแสชาตินิยม คุณอนุทิน กลายเป็นว่าถูก เหมือนกระดาษตัวเองเนี่ยมันย้อนกลับมาทิ่ม
ครับ
นะครับว่า เฮ้ยไปยอมกัมพูชาง่ายๆจากประเด็นเรื่องเปิดด่าน
อืม
เริ่มจากประเด็นเรื่องเปิดด่านนะคุณเก่ง
ครับ
จนต้องหักข้อตกลงที่ประชุมร่วมกับรัฐมนตรีกลาโหมกัมพูชาจนทำให้กัมพูชาไม่พอใจ
อือฮึ
แล้วก็ประเด็นมันก็ถูกลากไปจนที่ว่าต้องดึงอเมริกาเข้ามา
ครับ
บีบให้ทำข้อตกลงเรื่องการสร้างสันติภาพแล้วทำให้ไทยหมดทางเลือกเลยในการที่จะดำเนินนโยบายความมั่นคงนโยบายการทูต ต่อกรณีกัมพูชาเราถูกล็อกคอไปละ
ครับ อืม
สองก็คือ ประเด็นเรื่องของการปักปันเขตแดน
ครับ
ซึ่ง คุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเคยใช้กระแสนี้ซึ่งมีความไม่พอใจต่อ การที่รัฐบาลของเพื่อไทยและนายก
ครับ
แพทองธารเนี่ย ยึด MOU 43 แล้วก็กรอบทวิภาคีก็คือไอ้ JBC เนี่ย
ครับ
ว่าเป็นเครื่องมือในการแก้ความขัดแย้ง
อืม
แล้วก็รักษาสถานะของไทยในการต่อรองกับกัมพูชาเรื่องการปักปันเขตแดน
ครับ
คุณอนุทินคงจำกันได้ว่าโหนกระแสอย่างผมก็ยังไม่คิดว่าแกจะกล้าประกาศอย่างนั้นแต่ตอนนั้นคุณอนุทินก็ประกาศไปว่า
ครับ
พรรคภูมิใจไทยถ้าได้เป็นรัฐบาลจะยกเลิก MOU นั่นคือคำพูดแรกนะ
อืม ครับ
จะยกเลิก MOU แต่พอมาทำข้อตกลงตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนเติมเงื่อนไขเรื่องของ
อืม
MOU เข้ามาแต่คราวนี้เนี่ยผลักภาระจากตัวเองซึ่งเคยรับปากว่าจะตัดสินใจด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
ไปเป็นการทำประชามติ
ครับ
ผลักภาระไปให้ประชาชนแต่ก็ยังถือว่าผลกระแสนี้อยู่และเป็นการเหมือนกับเล็งผลเลิศว่ากระแสความรู้สึกคนส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยไม่เอาด้วยกับ MOU เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยเอาประเด็นนี้ไปใส่ในประชามติท
อืมี่
คนจะต้องมาลงประชามติในวันเดียวกับวันเลือกตั้งเนี่ยจะช่วยเติมเสียงเติมคะแนนนิยมให้กับภูมิใจไทยด้วยก็เป็นการเล็งผลเลิศในลักษณะนั้นใช่ไหมครับ
ครับ อา ครับ อืม
แต่ว่า พอ เราก็มีการตั้ง กรรมาธิการในสภา
อือฮึอือฮึอือฮึ
ก็คือตั้งคุณชัยชนกชิดชอบเนี่ย
ครับ
ซึ่งเราก็รู้ว่าคุณชัยชนกเป็นบุตรของคุณเนวินชิดชอบ
ครับ
เป็นคนสำคัญเป็นครูใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยคือเอาคนระดับนี้เนี่ยมาเป็นประธานกรรมาธิการที่จะพิจารณาเรื่อง
อา ครับ
MOU เนี่ยมันก็เป็นสัญญาณว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยโหนประเด็นเรื่อง MOU แน่ๆ
อืม
นะครับทั้งในเรื่องของการสร้างกระแสในปัจจุบันแล้วก็การเล็งผลเลิศว่าจะช่วยเพิ่มคะแนนในวันเลือกตั้งนะครับ แล้วก็จะไปกลบประเด็นอื่นๆที่พรรค ที่โหวตให้ตัวคุณอนุทินเข้ามาเป็นนายกคือพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
ประเด็นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะกลายเป็นประเด็นที่รองไปไกลๆเลย
อือฮึ
ความสำคัญในสายตาประชาชนเนี่ยมันน้อยมาก
อืม
เรื่อง MOU เรื่องชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันจะขึ้นมาเด่นกว่า
ครับ
แต่กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย
อา
พอถูกอเมริกาหักคอ
ครับ
ให้ไปทำ ข้อตกลงร่วมกับกัมพูชารอบล่าสุดเนี่ย
อืม อืม
กรอบของกลไกทวิภาคีเนี่ย
อืม
มันถูกล็อกไว้ในข้อตกลงร่วมนั้น
ครับ
ด้วยภาษาในทางการทูตการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยตีความสรุปออกมาได้ว่า
อือฮึ
ไม่มีทางยกเลิกได้อีกแล้ว
อื้อฮือ
แต่ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นภาพของคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยก็จะถูกฝ่ายขวาฝ่ายชาตินิยมซึ่งเป็นฝ่ายที่เคยหนุนคุณอนุทินมาก่อนและเป็นฝ่ายที่ช่วยโค่นรัฐบาลเพื่อไทยนายกแพทองธารเนี่ย ฝ่ายเหล่านั้นจะกลับกลายเป็นกลับมาเกลียดชังคุณอนุทินเองว่าพูดแล้วทำไมไม่ทำจะเริ่มมีการตั้งคำถามว่าอ้าวไหนบอกว่าจะทำเองทำไมต้องรอประชามติทำไมต้องรอกรรมาธิการกรรมาธิการก็เรื่อยๆมาเรียงๆผมว่าติดตามการทำงานของกรรมาธิการในสภาอยู่เนี่ย
ครับ
มันเอื่อยเฉยมากมันพูดกันไปพูดกันมาแต่ว่าตกลงจะฟันธงว่าจะเอาหรือไม่เอา MOU เนี่ย
ครับ
มัน เหมือนกับเลี้ยงไข้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็เริ่มถูกวิจารณ์เพราะมีคนของฝ่ายชาตินิยมไปนั่งอยู่ในกรรมาธิการนั้นด้วยเขาก็ไม่พอใจ
อา ครับ อืม อืม ครับ
ตอนนี้ก็ทำยังไงล่ะวันนี้เลยมีเหตุการณ์ ข่าวใหญ่ขึ้นมาอีกอันหนึ่งก็คือคุณชัยช
ผมว่าสำคัญมากข่าวนี้สำคัญมาก
ใช่คุณเก่งก็คือคุณชัยชนกชิดชอบลาออกนี่หนึ่งนะ
อา
สองลาออกแล้วก็ยกตำแหน่ง
ครับ
ด้วย โควต้าของภูมิใจไทยเนี่ยยกตำแหน่งให้กับคุณปานเทพ
อืม อือฮึ
ของฝ่าย เขาชื่ออะไรนะม็อบอะไรแผ่นดินอะไรของเขาอะ
ผมจำไม่ได้ผมใช้ว่า
พลังแผ่นดินอะไรใช่ไหม
ผมจำได้ว่า
ที่เป็นธงชาติอะนะฮะ
ผมเรี ยกว่ากลุ่มบ้านพระอาทิตย์แล้วกัน <chuckles> กลุ่มเหลืองกลุ่มเหลืองเดิม
ได้ก็ได้อยู่ก็ได้ก็มาจาก
กลุ่มเหลืองเดิม
เพราะหมวกหนึ่งของคุณปานเทพก็เป็นคนของ
อืม
มูลนิธิบ้านพระอาทิตย์นะก็เรียกอย่างนั้นก็ไม่ผิดนะ ซึ่งมันก็ชัดว่าหนึ่งก็คือว่า <coughs> หวังว่าจะเป็นการซื้อใจฝ่ายชาตินิยม
อืม
ซื้อใจฝ่ายขวา
ครับ
ว่าให้คุมเกมไปเลย
อืม
ให้คุมเกมใน กรรมาธิการของสภาไปเลย
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย จะชี้นำสังคม
อืม
ผ่านกลไกกรรมาธิการอย่างไรเพราะฝ่ายนี้เขาจุดยืนชัดเจน
อายกเลิก
ไม่เอา MOU
ครับ
แล้วต้องยกเลิกไม่ต้องรอประชามติด้วยยกเลิกได้เลย
อา
ก็คือเอาในสภาไปเลยไม่ต้องรอประชามติ
ครับ
แล้วก็หรือไม่งั้นก็คือกรรมาธิการทำการศึกษามาแล้วยื่นให้รัฐบาลรัฐบาลตัดสินใจเลย
อืม
แต่ตอนนี้ง่ายๆว่าคือดิ้นคุณอนุทินและพรรคภูมิใจไทยเนี่ย
ครับ
ดิ้นสุดชีวิตเลยในการที่จะ
อืม
หาพันธมิตรมา
อืม
เป็นแนวร่วมในการช่วยรับศึกที่กำลังมาจากรอบทิศ
ครับ
คืออย่างน้อยก็ได้พลังของฝ่ายขวาพลังของฝ่ายนิยมของฝ่ายชาตินิยม
เออ ครับ
ซึ่งก็คงมีการประเมินว่าพลังของฝ่ายชาตินิยมเนี่ย
เออ
มีความเข้มแข็งต่อเนื่องมาเพราะฉะนั้นอย่างน้อยมีมิตรเพิ่มมาหนึ่ง
ครับ อืม อืม
ดีกว่ามีศัตรูรอบทิศก็คงคิดอย่างนี้นะฮะ
โอ้ ครับผมชวนคุยและวิเคราะห์ข่าวนี้ไปด้วยกันนะครับทั้งคุณสุนัยด้วยนะแล้วแฟนรายการด้วยนะครับคุณสุนัยเล่าและเรียบเรียงมานะครับคุณผู้ชมเป็นแบบนั้นหมดเลยคือขี่กระแสเข้ามานะครับเจอทรัมป์บีบกดดันบางคนบอกว่ามัดมือชกนะทำให้ในเรื่องของชายแดนไทยและกัมพูชา ในเรื่องของสันติภาพเราเข้าใกล้สิ่งนี้มากขึ้นนะครับเรื่องของ MOU 43 และ 4 อาจจะไม่ได้ยกเลิกเลยด้วยซ้ำนะ
อืม
แล้วมันก็เกิดข่าวใหญ่ในวันนี้ขึ้นมาว่าคุณปานเทพนะครับอาจารย์ปานเทพแห่งบ้านพระอาทิตย์แห่งเสื้อเหลืองเนี่ยได้นั่งเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญศึกษาเรื่องของ MOU 43 และ 44 เดิมคือคุณชัยชนกคิดชอบพ่อชื่อเนวินแม่ชื่อกรุณาเขาบอกเองนะครับ
อืม อ่ะ
คือเดิมเนี่ยถ้าอ่านในทางการเมืองก็ให้คนรู้สึกว่าเป็นตัวจริงอยู่แล้วให้เขาเชื่ออยู่แล้วเนี่ยมานั่งเลยนะ
อืม
แต่เหมือนฝั่ง อนุรักษ์นิยมจัดๆเนี่ยไม่เชื่อขอนั่งเอง
อืม
นะครับเมื่อสักครู่คุณสุนัยวิเคราะห์ทิ้งไว้ว่า อย่างน้อยเนี่ยก็ดูเหมือนจะได้คะแนนเอาหลังพิงตรงนี้ไว้ได้แต่ผมจะชวนคุณสุนัย
อ่า
ตั้งคำถามและวิเคราะห์ต่อนะว่าจะได้คะแนนจริงไหมเพราะคำว่าการเป็นคนดีนะการเป็นคนดีมันต้องไม่มีเรื่องสีเทาๆแบบสแกมเมอร์อยู่พอมันมาหักลบกันเนี่ยผมก็เลยจะถามต่อว่าเอ๊ะคุณอนุทินเนี่ยได้คะแนนบวกจริงไหมกับการที่ตั้งคุณปานเทพหรือจริงๆจำใจอึดอัดนะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าฮะ
คือการตั้งคุณปานเทพเข้ามาก็จะจำกัดทางเลือกที่จะดิ้น
อืม
เลี้ยงไส้ประเด็นเรื่อง MOU อาจจะเป็นการบีบให้ต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าพอไม่ตัดสินใจเนี่ย
อืม
คนที่เอาคุณอนุทินเอาหลังไปพิงเนี่ยเขาก็ จะยันสวนมาให้ว่า
อืม <chuckles>
เฮ้ยเบี้ยวอีกแล้วเหรอ
เออ
คือเหมือนกับว่าพยายามจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแต่ผมมองว่าในระยะยาวเนี่ย
ครับ
จะกลายเป็นว่ายิ่งดิ้นยิ่งติดหนักเข้าไปใหญ่อะนะเหมือนลิงแก้แหที่เรามีสำนวนอะ
อืม อืม อือฮึ
คือยิ่งดิ้นมันยิ่งพันมันยิ่งออกหาทางออกได้ลำบากแล้วก็
ครับ
จะเป็นภัยกับตัวเองเนี่ย
อืม
หนักขึ้นผมมองอย่างนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ว่า
อืม
ด้วยการที่ไปทำข้อตกลงโดยอเมริกาหักคอมาเนี่ยบังคับให้ต้องทำเนี่ย
ครับ
การยกเลิก MOU มันแทบจะมันทำไม่ได้อะ
อืม
มันทำไม่ได้แล้วนี่คือข้อใหญ่ใจความ
ครับ
เรื่อง JBC ซึ่งหรือกลไกทวิภาคีอื่นๆซึ่งกลุ่มเสื้อเหลืองหรือกลุ่มบ้านพระอาทิตย์เขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเนี่ย
ครับ
ก็ต้องก่อกันต่อไป
อืม
ก็จะโดนคือตอนนี้การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยกลายมาเป็น
ครับ
ปัจจัยที่เป็นอุปสรรคต่อการเมืองภายในประเทศซึ่งก็เราไม่ค่อยเห็นอย่างนี้บ่อยมากกับประเทศไทย
ครับ
อันนี้เป็นกรณีน่าจะไม่กี่กรณีในห่วงอายุผมที่
เออ อืม
การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยมาจำกัดทางเลือก
อืม
ทางการเมืองของรัฐบาล
ครับ
จนอาจจะทำให้รัฐบาลพบจุดจบได้
เออ
อันนี้คือถึงขนาดว่าคือถ้าเกิดว่าตอนนี้คืออย่างที่บอกมันโดนหมัดมาจากรอบทิศ
ครับ
แล้วฝ่ายที่เอาไปยืนเกาะบ่าเขาให้ช่วยพยุงหน่อยเนี่ยเขาสะบัดหลุดเนี่ยคราวนี้ยิ่งร่วงเลย
อืม อื้อฮือ
ก็คือมันอย่างที่บอกว่าเล็งผลเลิศไว้มากแล้วพลิกเนี่ยก็คงเหนื่อยหนักเลยอีกเรื่องหนึ่งคุณเก่งก็ไหนๆว่าเป็นกัมพูชานะ
ครับ ครับ
อีกอันหนึ่งเนี่ยซึ่งควรจะเป็นคะแนนนิยมให้กับรัฐบาลก็คือ ก่อนหน้านี้เนี่ยทางฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายชาตินิยมซึ่งพรรคภูมิใจไทยได้กระแสอยู่เนี่ย
อืม
วิจารณ์รัฐบาลแพทองธารกลุ่มของเพื่อไทยว่าเหนือง่าราคาแพงไม่ยอมผลักดันคนกัมพูชาที่ล้ำแดนอยู่ในไทยเนี่ยไม่ผลักดันออกไปสักทีหนึ่ง
ครับ ครับ อือฮึ
จนเป็นชนวนว่ากลุ่นๆว่าจะเกิดความขัดแย้งเพราะเรื่องบ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจาน
อืม ครับ
แต่พอมาเป็นรัฐบาลคุณอนุทินรัฐบาลภูมิใจไทย
อืม
ก็ไม่ได้ทำอะไรเหมือนกัน
อืมไม่ต่างกัน
จน เมื่อคือ
อืม
เราเคยคุยกันผมบอกอย่างผมเนี่ยผมมองว่าไทยมีความชอบธรรมทั้งกฎหมายในประเทศและกฎหมายระหว่างประเทศถ้าจะผลักดันคนกัมพูชาที่ลุกล้ำ
ครับ อือฮึ
อธิปไตยไทยออกไป
อือฮึ
ด้วยการใช้วิธีที่เหมาะสมไม่ใช่กำลังทหารแต่ใช้ตำรวจผลักดันใช้กฎหมายผลักดันว่ากันไปใช่ไหมครับอันนี้ทำได้ไม่มีใครด่า
ครับ ครับ อืม
แต่เขาไม่ทำอุตส่าห์ไปปรึกษาหน่วยงาน UN รอไว้ก็คือองค์การการย้ายถิ่นฐานระหว่างประเทศ
อืม
IOM
อืม
ให้เขาช่วยมาเป็นพยานช่วยอำนวยความสะดวกแนะนำวิธีการเฮ้ยมันพร้อมทุกอย่างนะเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็เตรียมรถไถเตรียมนู่นนี่ไว้ที่จะ สิ่งปลูกสร้างที่มันลุกล้ำเข้ามาทุ่นระเบิดที่เป็นอันตรายแถวนั้นก็ไปเคลียร์ทุ่นระเบิดแล้วคือแต่ไม่มีคำสั่งจากรัฐบาลลงไป
ครับ
เนี่ย แล้วตอนนี้พอไปทำข้อตกลงที่ไปเซ็นกันที่มาเลเซียเนี่ย
อืม
มันทำให้ไม่สามารถใช้การบังคับกฎหมายผลักดัน
อือฮึ
คนกัมพูชาที่ลุกล้ำ หนองจานหนองยะแก้วออกไปได้แล้ว
ครับ
ต้องให้กัมพูชาเขายอมรับเองว่าเขาลุกล้ำอธิปไตยซึ่งเขาไม่ยอมรับข้อที่หนึ่ง
อืม อืม
เขาไม่ได้ยอมส่งเราขอหลายครั้งว่าให้ส่งแผนมา
ครับ
ว่าจะเอาคนของเขาออกไปยังเขาไม่เคยส่งแผนเลยเขาไม่ยอมรับ
อืม
ตอนนี้ยิ่งทำไม่ได้ใหญ่เลย
ครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.